สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ มาอยู่กับผมโจ๊ตนะฮะสำหรับในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำบิงซูที่ผมชอบกินนะฮะ ซึ่งสำหรับบิงซูที่ผมชอบกินนะครับ ก็จะมีสองถ้วยนี้นะครับก็คืออ่าบิงซูนมสดธรรมดากับบิงซูเรนโบว์นะฮะสำหรับสองถ้วยนี้นะครับก็เป็นบิงซูที่ผมชอบกินเป็นประจำเลยนะครับเพราะว่ามันอร่อยมากนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะตักให้ดูสักหนึ่งคำนะ จะเอาอะไรดีจะเอาเรนโบว์หรือว่าเอานมสด พอดีตัดสินใจยากนะฮะ ถ้าอย่างนั้นผมเอาแบบนมสดก่อนละกันนะ สักหนึ่งคำนะครับ โอเคนะ นี่หนึ่งคำ
รถหยิบช้อนมาหนึ่ง
อืม อร่อยนะครับท่านผู้ชม อร่อยมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการได้รีวิวนะครับ แนะนำบิงซูที่ผมชอบกินนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe หรือคอมเมนต์ด้านล่างให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมโจนนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ